สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Muwan Love Series กันอีกแล้วนะคะ วันนี้หมูจะมาแนะนำซีรีส์จีนที่ห้ามพลาดของอ๋าวรุ่ยเผิงนะคะพระเอกหนุ่มสูงหล่ออารมณ์ดีคนนี้มีเรื่องไหนกันบ้างตามมาดูกันเลยค่ะ เรื่องที่ 1 เรื่อง Beautiful Time with You นะคะ ปี 2020 อ๋าวรุ่ยเผิงรับบทสมทบเป็นจางห้าวเทียน หนุ่มหล่อสุดเท่และซุกซน ผู้หลงใหลในวิชาฟิสิกส์และการแต่งรถ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวของหลินซิงเฉินนะคะ ที่ได้ย้ายมาเรียนที่โรงเรียนใหม่ และได้เป็นเพื่อนร่วมโต๊ะกับลู่อี้ไปเธอคิดว่าตัวเองนั้นถูกลอตเตอรี่ นับจากนั้นเป็นต้นมา หลิน เทพแห่งความโชคร้าย และลู่อาศัยอยู่โรงเรียนมัธยมปลาย ต่างเติบโตและเยียวยากันและกัน เรื่องนี้ได้คู่พระนางเป็นซุนเจ๋อหยวนประกบคู่กับหลี่เสี่ยวหวีค่ะ เรื่องที่ 2 เรื่อง ลืมฝันร้ายด้วยใจแห่งรักปี 2020 อ๋าวรุ่ยเผิงรับบทสือเมิ่ง ประกบคู่กับหม่าเมิ่งเหวยรับบทฟางเหยียน บอกเล่าเรื่องราวของฟางเหยียน หญิงสาวผู้มีพรสวรรค์ด้านการพากย์เสียงอันยอดเยี่ยม แต่กลับต้องทนทุกข์ทรมานจากโรคฝันร้าย เธอบังเอิญได้พบกับประธานหนุ่มผู้เยือกเย็นและหยิ่งยโสอย่างสือเมิ่ง ผู้ซึ่งสามารถช่วยเธอรักษาโรคร้ายได้ แต่ฟางเหยียนกลับเข้าใจผิดคิดว่าเป็นพี่ชายของสือเมิ่ง ท่ามกลางความเข้าใจผิด ความสัมพันธ์สามเศร้าจึงเริ่มต้นขึ้น ฟางเหยียนควรทำยังไงดี ต้องไปติดตามกันนะคะ เรื่องที่ 3 เรื่องสปาร์กรักหวานใจใน AI ปี 2020 อ๋าวรุ่ยเผิงรับบทหูหลี่ ประกบคู่กับหลี่เสี่ยวหวีรับบทจี้เนียน บอกเล่าเรื่องราวของไอดอลชื่อดังหูหลี่ ผู้ค้นพบว่าตัวตนที่แท้จริงของเขาคือปัญญาประดิษฐ์ เนื่องจากความผิดพลาดที่ไม่อาจแก้ไขได้ บริษัทจึงต้องการทำลายเขาด้วยการให้เขาฆ่าตัวตุยเพราะโรคซึมเศร้า หูหลี่จึงหนีไปหลบซ่อนตัวที่บ้านของนางเอกจี้เนียน และชีวิตคู่รักที่แสนโรแมนติกของพวกเขาก็เริ่มต้นขึ้น เรื่องที่ 4 เรื่องศิษย์สาวป่วนสำนักปี 2021 อ๋าวรุ่ยเผิงรับบทสมทบเป็นเหยียนเสี่ยวหลาง คุณชายแห่งสกุลเหยียนผู้รักสนุกไม่ค่อยตั้งใจเรียน ชอบเที่ยวเล่น เป็นคนซื่อๆ มักถูกแกล้งบ่อยๆ เรื่องนี้บอกเล่าเรื่องราวของซางฉี บุตรสาวเสนาบดีกลาโหม เธอนั้นต้องการเป็นศิษย์สาวคนแรกของสำนักศึกษา ตามความต้องการของพี่ชายที่เสียไป เธอจึงได้เข้าเป็นศิษย์ในสำนักศึกษา ตอนแรกเธอนั้นโดนกลั่นแกล้งจากเพื่อนร่วมสำนัก แต่เธอฉลาดรู้ทัน และเอาชนะได้ทุกครั้ง จนในที่สุดทุกคนก็ยอมรับเธอ พร้อมๆกับได้เริ่มพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีต่อเยี่ยนหวินจือ พระเอก และได้แอบคบกันแบบลับๆ เรื่องนี้สนุกมาก ใครที่ชอบซีรีส์จีนโบราณ แนวสำนักศึกษาที่เต็มไปด้วยบรรดาหนุ่มหล่อๆ ห้ามพลาดนะจ๊ะ เรื่องที่ 5 ดรุณพเนจรท่องยุทธภพในปี 2022 อ๋าวรุ่ยเผิงรับบทเหลยอูเจี๋ยศิษย์ของเหลยฮงตระกูลเหลยสำนักอัศนีบาทแห่งเจียงหนานที่เชี่ยวชาญด้านอาวุธระเบิดเป็นวิชาหมัดไร้ทิศและวิชาประกายเพลิงบอกเล่าเรื่องราวของเหลยอูเจี๋ยอัศวินหนุ่มผู้บังเอิญไปพักที่โรงเตี๊ยมเสวียลั่วขณะกำลังเดินทางไปยังเมืองเสวียเย่เพราะพดุงคุณธรรมเขาได้ทำลายข้าวของในโรงเตี๊ยมเซียวเซอร์เจ้าของโรงเตี๊ยมจึงคิดค่าเสียหายจากเขาแต่เขาดันไม่มีเงินเขาจึงจำต้องให้เซียวเซอร์ติดตามเขาไปด้วยระหว่างทางพวกเขาได้พบกับถังเหรียญซึ่งกำลังขนลงทองคำเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนี้คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้พวกเขาต้องเข้ามาพัวพันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆในยุทธภพมากมายเรื่องที่ 6 เรื่องดั่งดาราลิขิตรักปี 2023 อ๋าวรุ่ยเผิงรับบทเว่ยฉีประกบคู่กับซีเยี่ยนตีรับบทโจหยวนบอกเล่าเรื่องราวของท่านโหน้อยผู้เพียบพร้อมน่าเกรงขามเว่ยฉีมีคุณสมบัติที่เพียบพร้อมแต่อับโชคด้านการแต่งงานการแต่งงานของเขาล้มเหลวทุกครั้งไปแล้ววันหนึ่งได้ไปขอพรศักดิ์สิทธิ์ได้พบกับโจหยวนสาวน้อยที่ทำการล้มพิธีขอพรของเขาทั้งสองถูกลิขิตด้วยด้ายแดงผูกชะตาให้ทั้งสองได้คู่กันแล้วทั้งคู่จึงได้เริ่มใกล้ชิดได้รู้จักเป็นเพื่อนมิตรสหายจนก่อเกิดเป็นความรักขึ้นเรื่องราวของเขาและเธอจะลงเอยยังไงไปติดตามกันนะคะเรื่องที่ 7 เรื่องผจญยุทธจักรปี 2023 อ๋าวรุ่ยเผิงรับบทมู่หลงชงประกบคู่กับจงหยวนหยวนรับบทเสี่ยวรู้จูหวานบอกเล่าเรื่องราวของมู่หลงชงคุณชายรองผู้เย็นชาและเย่อหยิ่งของตระกูลมู่หลงได้พบกับจูหวานหญิงสาวที่บังเอิญถูกบังคับให้ใช้สถานะคุณหนูของตระกูลมู่หลงทั้งสองพัวพันกับการแข่งแย่งชิงคัมภีร์ลับแห่งยุทธภพหลังจากรู้ว่าจูหวานเป็นตัวปลอมมู่หลงชงจึงช่วยปกปิดตัวตนของเธอและเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยเธอเมื่อเธอตกอยู่ในอันตรายก้าวผ่านอุปสรรคไปด้วยกันจนก่อเกิดเป็นความรักความผูกพันระหว่างคนทั้งสองเรื่องที่ 8 เรื่องชุลมุนรักสลับเกี้ยวปี 2023 อ๋าวรุ่ยเผิงรับบทฉีเทียนเหลยประกบคู่กับเถียนซีเวยรับบทหลี่วี่หูบอกเล่าเรื่องราวของตระกูลตู้สายบุญและตระกูลหลี่สายบูจัดงานแต่งงานให้กับลูกสาวในวันเดียวกันสามีของตู้ปิงเยี่ยนคือฉีเทียนเหลยพระเอกที่ป่วยหนักในขณะเดียวกันนางเอกได้ตกลงแต่งงานกับแม่ทัพนามว่าหยวนปู้ชุย ชายผู้มีชื่อเสียงในด้านความดุร้ายและน่าเกรงขาม ในขณะเดินทางไปงานแต่งงาน ทั้งคู่ก็ได้ไปหลบฝนในวัด เจ้าสาวทั้งสองก็ใส่ผ้าคลุมหน้าสลับกันผิดผืน และจบลงด้วยการมุ่งหน้าไปงานแต่งงานกับสามีของผู้หญิงอีกคนหนึ่ง กามเทพแผลงศรจะจัดการเรื่องวุ่นวายได้หรือไม่ เรื่องราวความรักของทั้งสองคู่จะลงเอยกันยังไง ไปติดตามรับชมกันนะคะ เรื่องที่ 9 เรื่องโซสตรีทไฟที่ลุกโชน ปี 2024 อ๋าวรุ่ยเผิงรับบทเฉาเยี่ยนปิง พร้อมด้วยจางหวี่ซีรับบทเซี่ยหลิง บอกเล่าเรื่องราวของการเดินทางของเฉาเยี่ยนปิง อดีตผู้คุมวิญญาณ และเซี่ยหลิงหญิงสาวมนุษย์เทพส่งสาร และเป่ยลั่วซือเมิ่นกับการเดินทางตามหาหอคอยโบราณหลูฮวาที่เกี่ยวพันกับเรื่องราวในอดีตของครอบครัว และระหว่างการเดินทางพวกเขาต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคและความอันตรายมากมาย จนกลายเป็นมิตรภาพสหายที่ค่อยๆเติบโต ไปลุ้นกับการเดินทางผจญภัยของพวกเขากันนะคะ เรื่องที่ 10 เรื่องตำนานรักสวรรค์จันทราในปี 2025 อ๋าวรุ่ยเผิงรับบทฟ่านเย่ประกบคู่กับไปลู่รับบทไปซั่ว บอกเล่าเรื่องราวของไปซั่ว ลูกสาวคนเล็กของแม่ทัพ เธอมุ่งมั่นปรารถนาที่จะบำเพ็ญเพียรเป็นเซียน ระหว่างทางแสวงหาความเป็นเซียนนั้น เธอบังเอิญได้รับการช่วยเหลือจากเทพอสูรผู้ยิ่งใหญ่ฟ่านเย่เทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ของเผ่าปีศาจซึ่งเขานั้นก็คือเทียนฉี่ที่ลงมาเกิดบนโลกมนุษย์ทั้งสองไม่เคยรู้จักกันมาก่อน และเกิดความขัดแย้งกัน นั่นก็คือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ครั้งใหม่ของเธอกับเทียนฉี่ จากนั้นทั้งคู่ได้พบเจอกับอุปสรรคมากมายจนผูกพันและก่อเกิดเป็นความรัก เรื่องที่ 11 พานพบอีกครายามบุปผาโปรยปลายปี 2025 อ๋าวรุ่ยเผิงรับบทสมทบเป็นคุณหลุนเสินจิน หรือไปหลิง น้องชายของพระเอก เป็นเทพเซียนที่มีนิสัยร่าเริง รักอิสระ มีเสน่ห์แบบกวนๆและมักจะทำตามใจตัวเอง เรื่องนี้บอกเล่าเรื่องราวของเทพจินซิ่วที่ต้องการช่วยให้หงหนิง ปีศาจดอกฉาฮวากลายเป็นเซียน แต่เธอดันทำผิดกฎสวรรค์จนได้รับบทลงโทษ ลงมาเกิดนำพาให้จินซิ่วได้มาพบเธออีกครั้ง เขานั้นคอยตามติดเธอเรื่อยๆ คอยโน้มน้าวเธอให้บำเพ็ญเป็นเซียน ซึ่งเธอก็ยืนยันตามความคิดตนไม่เป็นเซียน ขอเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏตลอดไป เรื่องที่ 12 เรื่อง 7 คัมภีร์ผนึกมารปี 2025 อ๋าวรุ่ยเผิงรับบทหวานซาน เป็นเด็กกำพร้าที่เติบโตในหมู่บ้านเก็บหอยไข่มุก บอกเล่าเรื่องราวของสมัยโบราณ พบว่ามีอุกกาบาตปริศนาล่วงลงมาสู่โลก และมันสามารถกลืนกินสิงสถิตอยู่ในร่างมนุษย์ เล่าต่อกันมาว่ามันถูกผนึกไว้ แต่เมื่อ 22 ปีก่อนเกิดคดีฆาตกรรมแปลกประหลาดต่อเนื่อง เป็นคดีที่ยังไม่ค้นพบความจริง ผ่านมากว่า 20 ปีก็เกิดขึ้นอีกครั้ง ทำให้วัยรุ่นทั้ง 5 ลุกขึ้นมารวมตัวกันเป็นกลุ่ม ตั้งทีมเดินทางผจญภัย สืบคดีปริศนา ในระหว่างการเดินทางนั้น พวกเขาก็พบกับอันตรายนับครั้งไม่ถ้วน ผ่านอุปสรรคความเป็นความตายมากมาย เรื่องราวของพวกเขาจะดำเนินต่อไปยังไงไปติดตามกัน เรื่องนี้ได้คู่พระนางเป็นซ่งเว่ยหลงประกบคู่กับหลิวห้าวฉุนค่ะเรื่องที่ 13 เรื่องบันทึกหิมะแห่งรุ่งอรุณปี 2025 อ๋าวรุ่ยเผิงรับบทเยี่ยนฉือประกบคู่กับหลี่หลานตีรับบทเสินหวานบอกเล่าเรื่องราวของเซินหวานบุตรสาวของเซินอี้เจ้าหน้าที่ศาลต้าหลี่ผู้ซึ่งมีความเกี่ยวข้องในอดีตกับคดีของจิ้นอ๋องทำให้ครอบครัวของเขาต้องสูญสิ้นไปอย่างน่าเศร้าเซินหวานหลบหนีไปยังจิงโจวโดยปลอมตัวเป็นฉินหวานคุณหนูก้าวของจวนฉิน ฉินหวานเดิมถูกมองว่าอ่อนแอและถูกกลั่นแกล้งได้ง่ายแต่กลับมีนิสัยที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงปัจจุบันเธอไม่เพียงแต่เชี่ยวชาญในการรักษาและช่วยชีวิตผู้คนเท่านั้นแต่ยังทำการชันสูตรพลิกศพและสืบสวนคดีต่างๆควบคู่ไปกับการจัดการปราบป้าน้องสาวต่างมารดาแม่เลี้ยงและคนรับใช้เจ้าเล่ห์ที่วางแผนร้ายได้สำเร็จระหว่างการสืบสวนฉินหวานได้พบกับรุ่ยอ๋องน้ำเยี่ยนฉือเขาตั้งใจที่จะพลิกคดีของจิ้นอ๋องซึ่งก็ตรงกับเป้าหมายของเธอในการล้างมลทินให้กับพ่อทั้งสองเดินทางกลับเมืองหลวงด้วยกันและร่วมมือกันไขคดีประหลาดต่างๆระหว่างทางหลังจากกลับมาที่เมืองหลวงคดีของจิ้นอ๋องก็ถูกเปิดขึ้นอีกครั้งเนื่องจากพบโครงกระดูกที่ไม่คาดคิดเยี่ยนฉือและฉินหวานค่อยๆสืบหาความจริงของคดีและค้นพบความลับที่น่าตกตะลึงที่ซ่อนอยู่ในวังและอ๋าวรุ่ยเผิงยังมีรับเชิญอีก2เรื่องก็คือเรื่อง Be Yourself ในปี 2021 อ๋าวรุ่ยเผิงรับบทหมาอี้หรานและเธอผู้เปล่งประกายกว่าแสงดาวในปี 2024 อ๋าวรุ่ยเผิงรับบทฉินลี่แล้วก็ยังมีที่รอออกอากาศอีก2เรื่องก็คือ Pull String อ๋าวรุ่ยเผิงรับบทหลี่ฉางโซ่และ Now or Never รอติดตามชมกันให้ได้นะคะเป็นยังไงกันบ้างคะกับอ๋าวรุ่ยเผิงพระเอกหนุ่มสูงหล่ออารมณ์ดีหากใครไปติดตามอาจจะหลงในความหล่อแต่อาจอยู่ต่อเพราะความแปลกก็ได้นะคะสำหรับวันนี้แอดหมูไปแล้วสวัสดีค่ะหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหมูทำคลิปดีๆกันออกมาอีกนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง Muwan Love Series หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า